เป็นการทดสอบในการแสดงผลของหน้าจอผมบริเวณที่กลางแจ้งนะของเจ้าตัว Honor Pad X แปด เอ นะครับผมสังเกตว่าหน้าจอตัวนี้สามารถสู้แสงสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอผมแต่มองผ่านกล้องอาจจะไม่ได้ชัดนะครับผมแต่พีมองตรงนี้ถือว่ามันชัดเจนนะผมในการเห็นฟอนต์ต่างๆครับนี่ครับก็ถือว่าในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับในการแสดงผลนะครับในการเข้ากล้องผมเราก็เห็นวัตถุครับผมในการถ่ายรูปภาพด้านหลัง ถือว่าเพียงพอตัวนี้ผมในการใช้งานเนาะนี่ครับซึ่งตอนนี้แดดครับก็ถือว่าแสงจ้านะครับผมนี่ครับหน้าจอก็สามารถสู้แสงสักพีนะ รู้สึกว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูครับว่าสู้แสง ถือว่าโอเคมากผมในการสู้แสงของหน้าจอผมสำหรับตัวนี้เนาะนี่ครับ body ครับผมเวลาเราสถานที่ในการจับนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมในการจับพกพาง่ายครับผมนี่นะครับน้ำหนักพี่รู้สึกว่าตัวนี้น้ำหนักมันพอดีมากผมในการพกพา ถือว่าเป็นที่น่าใช้งานมากกับงบ rate สี่พัน ส่วนตัวรู้สึกว่ามันคุ้มครับนี่ครับ น้ำหนักกำลังดีนะผมตัวนี้นะครับ นี่ในการพกพาผม ซึ่งใครหลายคนสอบถามเยอะมากว่าหน้าจอสู้แสงดีไหมง่ายๆผมสรุปเลยว่าหน้าจอตัวนี้สู้แสงดี แล้วก็พกพาง่ายน้ำหนักเบา body มีความสวยงามผมตัวนี้นะครับ